อืม สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับลูกเขยน้อยอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง มามาพี่น้องมื้อนี้ลูกเขยน้อยก็ได้เมนูเด็ดๆครับได้ตำบักหุ่งกับทอดซี่โครงหมูพี่น้อง อืม หาพี่พี่น้องมามาพี่น้องแซ่บๆนำลูกเขยน้อยครับ ข้าวก็ฮ้อนๆเลยพี่น้อง มาครับมา แซ่บๆนำลูกเขยน้อยครับ อืม เข้ากันฮ้อนๆเลยพี่น้อง ก็ได้ชะอมมานำพี่น้อง อืมยอดยังไง กินกับตำบักหุ่งพอดีคำเลยครับผม เข้ากันดีอีหลีเด้พี่น้อง กับข้าวนอนเข้ากันนี่พี่น้องตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งรสจัดจ้านนะครับผม แซ่บๆเลยพี่น้อง ของมักลูกเขยน้อยเลยพี่น้อง อืม เจอกระดูกอ่อนพี่น้อง อืม อืม ได้พริกหยวกเขียวมานำพี่น้อง คือเผ็ดแต่ละครับ ว้ายพี่น้อง จวดจ้าดขนาดเลยครับ อืม อืมพี่น้อง กรอบนอกนุ่มในครับ ทอดกรอบๆพี่น้อง อืม แซ่บขนาดนี้พี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ลูกเขยน้อยก็ได้ตำบักหุ่งกับทอดซี่โครงหมูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับลูกเขยน้อยกินหมูมามกินบ่สุภาพก็กราบขออภัยนำครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกเขยน้อยพาแซ่บนำเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ลูกเขยน้อยก็ขอลาพี่ลาน้องก่อนครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ